Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, good afternoon student. How are you today? สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันไหมเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือนะคะขึ้นมาเล่มสีเขียวนะคะ Can do นะคะ Can do ขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆหยิบเล่ม student book นะคะ student book ขึ้นมานะคะนะ พร้อมทั้งหยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ วันนี้เราไม่ต้องใช้ยางลบนะคะ ใช้แค่ดินสออย่างเดียวนะคะอ่าถ้าเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบสี่ นะคะ หน้าที่ สิบสี่ นะคะอ่าเปิดหรือยังเอ่ยเด็กๆอ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนนะคะ Unit สาม นะคะ clothes นะคะ clothes นะคะอ่าก็จะเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย เสื้อผ้านั่นเองนะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ Look and say นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านนะคะคำศัพท์ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ออกเสียงนะคะ อ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะนะ พร้อมความหมายด้วยนะคะ ตรงนี้นะอ่ะพร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันนะคะอ่ะคำแรกนะคะคำแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆอ่าเขาเรียกว่า หมวกนะคะ หมวกเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ เอาไว้ใส่นั่นเองนะคะอ่าตรงนี้นะคะอ่าอ่านเด็กๆ อ่านตามคุณครูนะคะอ่า hat อ่า hat นะคะ hat ก็คือหมวกนะคะ ต่อไป a bow a bow นะคะ bow ก็คือโบนะคะ สีแดงๆตรงนี้นะคะ สีแดงๆตรงนี้ อ่ะต่อมานะคะคำต่อมา ตรงนี้นะคะคืออะไรเอ่ย อ่า ที่เด็กผู้หญิงเขาใส่อยู่คืออะไรคะ กระโปรงนะคะ กระโปรงนะคะ ก็คือ a skirt a skirt นะคะอ่าต่อมานะคะคำนี้นะคะ ที่เราใส่นะคะ ที่เราใส่สีขาวๆเห็นไหมคะ ที่เด็กผู้หญิงคนนี้เขาใส่คืออะไรคะ ถุงเท้านะคะ ถุงเท้าภาษาอังกฤษก็คือ socks socks มี s ด้วยนะคะ เพราะว่าถุงเท้ามีสองนะคะ มีสองนะคะ ก็คือมีคู่นั่นเองนะคะ มีสองชิ้นนะคะอ่าต่อไปนะคะ ต่อมานะคะก็คืออะไรคะเด็กๆ คืออะไรเอ่ยอ่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคืออะไรคะ สีน้ำเงินคืออะไรอ่าสีน้ำเงินก็คือรองเท้านะคะ รองเท้านะคะ shoes นะคะ shoes นะคะอ่ะต่อมาอันนี้คืออะไรคะ ตรงนี้สีฟ้าฟ้าสีฟ้าฟ้าคืออะไรคะ กางเกง กางเกงเป็นไงคะ กางเกงขาสั้นนะคะ กางเกงขาสั้นก็คือ คืออะไรคะ shorts นะคะ shorts นะคะ และคำสุดท้ายนะคะ ที่เด็กผู้ชายคนนี้ใส่นะคะ a cap a cap นะคะ อันนี้ก็คือหมวกเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ หมวกนะคะ หมวกเหมือนกันนะคะ หมวกแก๊ปนะคะ อันนี้นะ a hat ก็คือหมวกเหมือนกันนะคะ a cap ก็คือหมวกเหมือนกันนะคะนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ put on clothes put on clothes ก็คืออะไรคะเด็กๆ put on clothes ก็คือใส่เสื้อผ้านะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังใส่เสื้อผ้าอยู่นะคะ put on clothes ก็คือใส่เสื้อผ้านะคะเด็กๆ ต่อมานะคะในช่องตรงนี้นะคะ put on a hat put on a hat ก็คือใส่หมวกนะคะ ใส่หมวกนะคะอ่าใส่หมวกต่อไป zip up zip up ก็คือรูดซิปนะคะ รูดซิปนะคะ zip up ก็คือรูดซิปขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ และความหมายด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะอ่ะ a hat a hat หมวก a bow a bow bow a skirt a skirt กระโปรง socks socks ถุงเท้า shoes shoes รองเท้า shorts shorts กางเกงขาสั้น a cap a cap หมวกแก๊ปนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะต่อมาด้านล่างตรงนี้นะคะ put on clothes put on clothes ใส่เสื้อผ้า put on a hat put on a hat ใส่หมวก zip up รูดซิป zip up รูดซิปนะคะเด็กๆอ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ พร้อมแปลความหมายด้วยนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมแปลความหมายนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ one two three four five six seven eight nine ten มีทั้งหมด สิบ คำนะคะ รวม สาม คำนี้ด้วยนะคะเด็กๆ put on clothes put on a hat zip up นะคะ แล้วก็แปลมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกแล้วก็อ่านอ่านแล้วก็แปลความหมาย พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อัดคลิปการอ่านพร้อมแปลความหมายมาให้คุณครู ทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ งานวันนี้มีแค่นี้เองนะคะ เด็กๆนะ เด็กๆให้มะให้ป๋านะคะ อ่านและเด็กๆอ่านตามก็ได้นะคะนะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์